ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
รปภหอใช่ หุยเจเขาดุมากเลยค่ะคุณแม่รปภหอดุมากคือหนูอ่ะอ่าแบกกระเป๋าขึ้นมานอนแบกกระเป๋าขึ้นมาใช่ปะแล้วน้องมาเนี่ยน้องน้อง นี่ก็แบบอะอะไรคะอะไรเงี้ย เซ็นมาเซ็นก่อนมาเซ็นก่อน เซ็นด้วยนะหนูก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่ะแป๊บหนึ่งปรากฏอ้อไลน์ไลน์ถึงไลน์ถึง ผู้ใหญ่สูงสุดนะคะที่แบบเป็นแบบเป็นคนดูแลหออะไรเงี้ยว่าแบบ <laughs> ว่าแบบมี mem มี member ท่านหนึ่งไม่รู้ใครครับอาจจะแฝงตัวมาก็ได้ครับเหมือนประมาณว่าไม่ยอมเซ็นชื่อครับหนู คุณพี่หนูเป็น member หนูไม่ใช่คนแปลกหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปเก็บกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาเซ็นให้แป๊บนึง <laughs> แล้วคือหนูอ่ะก็คือทำงานอยู่ใช่ปะแล้วเหมือนเหมือนรอพี่แก้วกลับมาแล้วเหมือนแบบก็เหมือนรอก็ใครใครเพิ่งขึ้นมาปะเนี่ยรปภเขาบ่นแบบโอ้โหบ่นแบบเยอะมากนู่นนี่นั่นโชว์ไลน์ที่อ่านด้วยหนูก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาไลน์ไปหาข้างบนเรียบร้อยแล้วแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไร <laughs> หนูก็แบบ นี่ก็เลยแบบแก หรือว่าหรือว่าฉันฉันลงไปเซ็นดีวะ หรือว่าแบบเขาจะจิกเปียฉันอยู่แล้วนะเขาจิกเปียฉันละอะไรเงี้ยเออนอนอบอกว่าไม่หรอกเขาก็รู้แล้วว่าเองมานอนอะไรเงี้ยนี่ นี่ก็อืมหรือว่าเขาไม่คิดว่าฉันเป็น member ป่าวะหรือว่าอาจจะแบบเออสภาพตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีมากอะไรมันแบบรองเท้าแตะหมวกเสื้อยืดอะไรเงี้ยก็ปรากฏอ้อคุณพี่รปภเขาดูดูไลฟ์นี้อยู่นะคะหนูเองหนูเอง <laughs> คนกันเองค่ะคุณพี่แต่ดีแล้วที่รปภโหดก็คือเขาทำงานถูกแล้วแต่อีเนี่ยผิดเองที่แบบอ่าลืมลงไปกรอก <laughs> ใช่ค่ะหนูผิดเองเป็นความผิดหนูเองทำโทษหนูสิ ปรากฏคือเขาแปะป้ายนะคะเคยเห็นป่าวว่าตามหาคนหายอะที่มันจะเป็นรูปแบบขาวดำอะที่มันจะแบบปริ้น เอ สี่ อะแปะห้ามเข้าอีเจคนนี้ห้ามเข้าหนูว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าอะไรก็ได้นะแบบไปซ้อมไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะต้องซ้อมหน้าหอแทนเราพาจิกเปียไม่ให้เข้า ดุโคตร ดุจริง ปกติคิดว่าแบบเราเป็นมิตรกันมาตลอดหันหน้าไปก็ยิ้มดีค่ะ เขาลืมได้ไง เขาเป็นประธานบริษัทค่ะทุกคน เมมที่ไม่ใช่เมมละกันละครหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เซ็นตอนนี้ก็ยังไม่เซ็นไม่เซ็นหนูโกรธหนู หาว่าหนูไม่ใช่ member หนูไม่เซ็นงั้นไปตามหาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง ทางคนพี่ manager เขาก็แบบไปนั่งดูกล้องวงจรปิดว่าเป็นใคร <laughs> หนูก็แค่แบบ ก็ลอยหน้าลอยตาอะไรก็ ไม่เป็นไรโดนโอ้ยครั้งหน้าหนูจะเขียนให้เดี๋ยวเขียนทดแทนคืออะไรเดี๋ยวเขียนแบบเขียนแบบ แบบนี้ คือตอนแรกไม่เคยมีปัญหากับพี่รปภเลยนะตอนนี้มีแล้วไม่ถึงหนูว่ามีเขาไม่มี <laughs> หนูแบบงอนจำหนูไม่ได้คือทุกคนอะเด็กหอบอกว่าจะมีปัญหาพี่รปภตลอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเขาว่าทำถูกแล้วเว้ยแต่เด็กอะ <laughs> ก็จะมีแบบมันก็คือมันก็จะมีกฎหอ something อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เด็กก็จะมีแบบมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าคนที่แบบเอารถมาเองหรืออะไรเงี้ยที่แบบจอดเออ <laughs> ก็แบบนี่ก็ไม่เข้าใจนี่ก็ปกป้องพี่รปภตลอดแล้วแบบเฮ้ยเขาก็ไม่ได้อะไรกับฉันนะเขาก็เออฉันก็ยังแบบกลับบ้านปกติเขาก็เปิดประตูให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออสวัสดียิ้มกันเป็นมิตรปรากฏ โดนฟ้องเลยครับ เพียงแค่ลืม เด็กดื้อเยอะ ไม่แต่เนี้ยหนูผิดอันนี้หนูผิดถูกค่ะ <laughs> ถามมาเขียนอย่างตอนนี้ก็ยังอะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว <laughs> ทางผู้ใหญ่หนูบอก เอ อาร์ แล้วว่าแบบหนูหนูเข้ามานอนเลย <laughs> เขาก็น่าจะแบบหายตกใจแล้วแหละเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะจำหนูได้แน่ๆจากเคสนี้หรือว่าหนูว่าย้อมผมใหม่เขาเลยจำหนูไม่ได้เปเป้อ๋อเห็นแล้วเปเป้คุยกับผู้บริหารขอบคุณเปเป้มากที่เป็นตัวแทนนะคะอยากมีเพลงรุ่นหนึ่ง เอ็ม วี รุ่นหนึ่งด้วยแบบรุ่นหนึ่งทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นเพลงเราไม่มีเพลงรุ่นเลย <laughs> อยากมีเพลงรุ่นบ้างอ่ะไอ้ตะกตา ใช่อยากย้อนกลับไปใส่ชุดไอตากาตาแล้วก็เต้น position ของตัวเองตอนนั้นคุยกับเป้เหมือนกันเป้ก็บอกว่าก็ ใครที่เป็นแบบ trainee ก็ใส่ชุด trainee เลยอะไรเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยนางก็บอกว่าเอาเลยคือแบบย้อนกลับไปครั้งแรกเราเป็นยังไงหรือว่าแบบรูปแบบ then and now แบบ before after อะไรที่มันจะแบบสมัยก่อนที่เป็นรูปโปรไฟล์อ่ะก็อยากจะเอามาเหมือนกันที่จะแบบ จำได้รูปโปรไฟล์รูปแรกไอตากาตาหนูน่าเจอแบบ <laughs> เฮ้ยโถอะแต่ว่าน่าเจออะน่าเจอแบบ เอ้ย ก็เลยอยากได้รูป ก็อยากใส่ชุดนั้นแล้วก็ถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่เป็นรูปแบบรูปจบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.